สวัสดีครับทุกคนกลับเข้ามาพบกับช่อง Board Game Wanderer นะครับ วันนี้ผมจะมาอยู่ในช่วง Top 10 นะครับ เราจะมารีวิว 10 อันดับนะครับ เกมที่มี ranking สูงสุดนะครับ โดย 10 เกมนี้ไม่ใช่เกมอะไรเลยนะครับ เป็นเกมที่มีธีมของ Rick and Morty นั่นเอง ต้องบอกก่อนนะครับว่าจากจำนวนทั้งหมดเนี่ยมันมีเกือบ 30-40 เกมเลยนะ ที่เป็นแบบ Rick and Morty นะครับ แล้วก็ผมจะจัดอันดับนะครับเป็นตาม rank เนาะว่าแต่ละเกมเนี่ยเป็นเกมอะไรบ้างนะครับ มากันที่อันดับที่ 10 นะครับ โดยเกมนี้นะครับจะเป็นเกม Rick and Morty นะครับ The Morty Zone Dice Game นะครับ โดยเกมนี้ออกมาตั้งแต่ปี 2019 นะครับ อยู่ในอันดับโดยรวมทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่อันดับ 13,618 นะครับ เป็นเกมที่เป็นแนวแบบว่า roll and write นะครับ ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเราก็มีตัวของลูกเต๋านะครับ แล้วก็มีตัวของการ์ดแบบว่าเป็นตัว character อะไรต่างๆ แล้วก็จะมีแบบว่าภารกิจมีอะไรเงี้ย ซึ่งก็จะเป็นเกมแบบง่ายๆครับ ไม่ต้องมี mechanic อะไรเยอะแยะนะครับ ก็จะต้องใช้แต้มของลูกเต๋าเนี่ยในการแบบดำเนินเกมนะครับ โดยเกมนี้ก็ weight อยู่แค่ 1 เองนะครับ แล้วก็เล่นได้ 2-4 คนครับผม มาที่อันดับ 9 นะครับ โดยอันดับนี้นะครับเป็น Rick and Morty The Ricks Must Be Crazy Multiverse Game นะครับ ก็จะเป็นไอตัวของ episode ที่แบตเตอรี่รถยนต์เจ้าปัญหานะครับ ก็คือที่มันจะเป็นแบบว่าโลกซ้อนโลกซ้อนโลกซ้อนโลกเข้าไปนะครับ ซึ่งมันจะมาจาก episode ที่ชื่อว่าเนี่ยแหละ The Ricks Must Be Crazy นะครับ โดยเกมนี้นะครับก็จะเป็นแนวแบบว่าเป็น mechanic ที่จะมีแบบ Action Points นะครับ แล้วก็จะมีแบบว่าการใช้พลังของตัวละครนะ โดยเขาจะมีแบบว่าให้ในแต่ละรอบเนี่ยเราต้องพยายามทำให้แบบ generate power ให้ได้ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งถ้าคนที่ดู EP นี้มาแล้วเนี่ยก็จะค่อนข้างแบบอินนะครับ โดยเกมนี้ก็ weight 2.5 นะครับ เป็นเกมที่แบบว่าเป็นการแบบคิดนิดนึงเนาะ คือก็ตามธีมเกมเลยนะครับ แล้วก็เล่นได้ประมาณ 2-4 คนนะครับ อันดับที่ 8 นะครับ มาในเกม Rick and Morty The Rickshank Redemption Deck Building Game นะครับ โดยเกมนี้ออกมาในปี 2018 นะครับ อันดับที่ 11,775 นะครับ คือชื่อเกมก็บอกอยู่แล้วว่ามันมาจากว่าไอตัวของ Shawshank Redemption ใช่ไหม ซึ่งต้องบอกก่อนว่ามันเป็นการ์ดเกมครับ แล้วก็เป็นแบบว่าเหมือนเป็น deck building อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวเกมที่ให้มานะครับ อย่างที่ผมบอกไปมันเป็น deck building ใช่ไหม ก็จะมีตัวของการ์ดเนี่ยเยอะมากนะครับ 80 กว่าใบเลยนะครับ ก็จะมีตัวของ component อื่นๆอีก มาเล่นได้ 2-5 คนนะครับ แล้วก็เวลาเล่นก็ประมาณ 45 นาที ชั่วโมงหนึ่งประมาณนี้ครับ อันดับที่ 7 นะครับ Rick and Morty 100 DS นะครับ โดยเกมนี้คือมาออกในปี 2017 เนาะ อันดับอยู่ที่ 204 ครับผมเป็นเกมที่เขาเรียกว่ามันเป็นแนวแบบ Action Kill นะครับ Card Drafting Worker Placement นะครับ คือจะเป็นแบบ mechanic แบบนั้น แต่ว่าลักษณะมันก็เหมือนกับแบบมันต้องเปิด portal นะครับ แล้วก็เขาเรียกว่าไงทำคะแนนให้ได้มากสุดนะครับ แบบว่ามันจะมีเรื่องของ Dimension Portal อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเวลาการเล่นก็จะคล้ายๆกับว่าจะต้องเป็นเก็บเป็นความลับนะว่าแบบว่าเราจะไปที่ Portal ไหนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งค่อนข้างเป็นเหมือน strategy party game นะครับ อันดับที่ 6 นะครับ คือเกมนี้เลยครับผม Rick and Morty Anatomy Park นะครับ เป็นอันดับที่ 7,554 นะครับ rate เป็นความยากเนี่ยประมาณ 2.29 นะครับ คือต้องบอกว่าเกมนี้ผมเคยเล่นละ คือเกมก่อนหน้านี้ก็คือต้องดูวิดีโอรีวิวใช่ไหมว่ามันเล่นประมาณไหน แล้วก็สรุปมาให้ ก็วันนี้เคยเล่นครับ ก็มันจะเป็นตัวของ episode ที่มันจะเป็น Rick and Morty Anatomy Park มันจะเลียนแบบ Jurassic Park ประมาณนั้นครับ แต่ว่าอันนี้คือแบบมันจะสร้างตัวของเหมือนเป็นสวนสนุกอะที่อยู่ในร่างกายของคนนะครับ แล้วก็เกมนี้ก็จะออกแนวแบบว่าเหมือน Adventure ครับ เป็น City Building จริงเหมือน Card Building นะครับ แล้วก็มีลูกเต๋านะครับ แล้วก็มีของ Grid Movement ประมาณนั้นนะครับ เป็นแบบว่าเป็นแผ่น tile ประมาณนั้น แล้วก็ถ้าคนชอบตอนนี้แล้วก็เรามีเขาชอบแบบ Tile Placement อะไรประมาณนี้ก็น่าจะชอบเกมนี้ครับผม อันดับที่ 5 นะครับ มากันครึ่งทางแล้วนะครับสำหรับเกม Munchkin นะครับ Rick and Morty นะครับ โดยออกมาในปี 2017 นะครับ เกมนี้ก็มันเป็นเกมในซีรีส์ของ Munchkin นะครับ โดยอยู่อันดับที่ 6,935 นะครับ มี weight 1.43 ถือว่าเป็นเกมที่เล่นไม่ยากนะครับ ซึ่งเล่นกันน่าจะได้แบบทุกเพศทุกวัยนะครับ ก็เป็นแนวแบบเป็นการ์ดเกมเลยเนาะ เป็นแบบแนว Take That นะครับ แล้วก็ครับมันจะมีตัวละครให้เราเล่นเนาะ ก็จะมีตัวไซบอร์ก มีตัวเอเลี่ยน มีตัวอะไรเงี้ย แล้วก็มีแน่นอนคือ Rick and Morty ใช่ไหมครับ ก็จะมีตัวของ Rick เอง Morty Beth Jerry Summer นะครับ แล้วก็จะมีตัวโปรดของผมนะครับ ก็คือMister Poopy Butthole นะครับ ก็ดูครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะครับ แบบว่าไปถึงเลเวล10 ก่อนกัน อันดับ 4 ครับผม Rick and Morty The Pickle Rick Game นะครับ ซึ่งไอตัวเนี้ยเป็นตัวที่ผมชอบมาก คือแค่ดีไซน์กล่องแม่งก็เจ๋งแล้วนะครับ โดยมี weight ที่ 1.56 นะครับ อยู่ที่อันดับ 6,472 นะครับ จากเกมทั้งหมดนะ คือเกมนี้คือตัวกล่องโดดเด่นมากครับ แล้วก็จะเป็นตัวของไอตัว episode ที่เป็น Pickle Rick ก็คือตัวของตัว Rick เนี่ยเขาแปลงตัวเองไปเป็นตัว Pickle ครับ ไปเป็นแตงกวาดองนะครับ แล้วก็ไปเจอกับดีชื่ออะไรนะ ชื่อจากัวใช่ไหม เป็นแบบว่าเป็นสายลับเป็นแบบนักสู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็แบบเกิดอะไรขึ้นต่างๆ นานามากมายครับ แล้วก็ยิงกันอย่างกับแบบเหมือนจอห์นวิกอะประมาณนั้นครับ ก็จะเป็นแนวแบบว่าเป็น tile placement เหมือนกันนะครับ ใครที่ชอบเกมแนวแบบเหมือนแบบ action สู้กันนะ แล้วก็มี action ต้องบู๊มีการบู๊กันมีตัวของ tile placement นะครับ แล้วก็ชอบตัว miniature น่ารักน่ารักนะครับ มันไม่น่ารักหรอก <laughs> มันเรียกใช้คำว่าเท่แล้วกันนะครับ ก็ไปจองกันได้นะครับสำหรับเกม Pickle Rick ครับผม อันดับ 3 นะครับ เข้ามาที่ใกล้กับอันดับ 1 มากแล้วตอนนี้คือเกม Funkoverse Strategy Game นะครับ Rick and Morty 100 นะครับ ซึ่งออกในปี 2019 นะครับ อยู่อันดับ 6,246 นะครับ เกม weight 2 เกมเล่นไม่ยากครับ เป็นเกมเล่น 2 คนนะครับ เล่น 2 คนเท่านั้นนะครับ เล่น 1 คนไม่ได้ 3 คนไม่ได้ครับผม ซึ่งจะเป็นเกมแนวแบบ Fighting นะครับ จะมีตัว Miniature 2 ตัว ก็คือจะมี Rick กับ Morty นี่แหละ ส่วนไอตัวของเอเลี่ยนกับ robot จะให้มันเป็นแค่แผ่นกลมๆ โง่ๆนะครับ ก็จะมีแผ่นสนามประลองมา 2 สนามครับ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นโซนของแบบในบ้านนะครับ แล้วก็ตัวส่วนของแบบ arcade นะครับ ต้องมีการต่อสู้กันนะครับว่าใครจะใช้ความสามารถแบบไหนนะครับ แล้วก็มีเรื่องของการใช้เต๋านะครับ มาเป็นการแบบเลือกตัวของ Combat แล้วก็ Defense นะครับ ซึ่งถ้าอยากหาเกม Rick and Morty เล่น 2 คนก็แนะนำเกมนี้ครับผม มาถึงอันดับที่ 2 แล้วนะครับ เกมนี้คือเกม Rick and Morty Close Rick Culture of the Rick Kind Deck Building Game นะครับ มาในปี 2017 เนาะ อันดับ 5,704 และมี weight อยู่ที่ 2 เต็ม 5 นะครับ คือจริงๆเกมมันเล่นได้ 2-5 คนนะครับ แต่เขาบอกว่าถ้าเล่นได้ดีที่สุดก็ประมาณ 3 คนนี่แหละ คือมันก็จะเป็นตัวของธีมเกมใช่ไหมที่จะมีแบบ Rick หลายคน โดยส่วนของ Rick ที่มันจะมีแบบว่าเป็นหลายตัวละครเงี้ยครับ ก็จะมีแบบว่าตัวของ Portal Gun นะครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าไง มันก็จะเอาตัวของ Rick ที่มีความสามารถอื่นนะครับ Morty ความสามารถอื่นเนี่ยครับมาแลกเปลี่ยนได้เหมือนแบบว่าเรียกพวกอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็คือในธีมเนี่ยเราก็จะเห็นครับว่ามันจะมีตัวของแบบตัว Enhance Power นะครับ แล้วก็จะมีการ์ดตัวละครนะครับที่แบบว่ามาจากตอนนี้แหละ คือถ้าใครชอบไอตอนที่มี Rick หลาย ๆ คนนะครับ แล้วก็สุดท้ายมันหักมุมยังไงนะครับ ใน episode นี้ก็ลองเล่นเกมนี้ได้ครับผม มากันที่อันดับที่ 1 นะครับ คือเกมนี้ผม proud นะครับที่ present มากก็จะเป็น Rick and Morty Total Recall Card Game นะครับ อยู่ที่อันดับ 3,758 นะครับ แต่ถ้านับแค่เฉพาะหมวด Party Game เนี่ยอยู่ที่อันดับ 314 ครับผม weight อยู่ที่ 1.57 เกมนี้เป็นเกมแนวปาร์ตี้นะครับ ที่ผมชอบก็คือแนว Deduction Deduction ก็หมายถึงว่าจะมีคนหนึ่งที่มีแบบเป็น spy ประมาณนั้นนะครับ ซึ่งในตัว episode นี้นะครับ คือมันจะมีตัวเอเลี่ยนนะครับที่มันแฝงตัวเข้ามาอยู่ใน Family นะครับของ Rick and Morty เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกำจัดมันออกไปให้ได้ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวเอเลี่ยนเนี่ยมันดันเขาเรียกว่าไงอ่ะมันใส่ความทรงจำไปครับ แล้วก็สร้างเพื่อนในจินตนาการขึ้นมาแบบเต็มบ้านเลยครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องกำจัดให้ถูกคนครับ บางทีเราก็จะแบบงงว่าไอ้คนนี้มันเป็นเพื่อนเราจริงๆหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่ตัวที่เราจินตนาการนะครับ แต่ว่าในเกม Deduction ก็หมายถึงว่าคนหนึงจะเล่นเป็นหน้าที่นะครับ เป็น Secret ก็คือจะเป็นตัวของ Parasite เพราะนั้นก็ต้องเอาพยายามอย่ากำจัด Parasite ครับให้เหลือให้ได้ เพราะนั้นเขาจะชนะนะครับ แต่ว่าทุกคนก็พยายามจะต้องฆ่าเอเลี่ยนให้หมดนะครับ ก็ เกมมันจะประมาณนี้ครับ เป็นแบบแนว Co-op เนาะ Hand Management นะครับ แล้วก็แนว Memory ก็คือแนวต้องจำไพ่จำการ์ดอะไรประมาณนั้นนะครับ ก็นี่คือทั้งหมด 10 อันดับนะครับของ Rick and Morty นะครับ โดยไต่อันดับมาเนาะ คือเกมที่อยู่อันดับที่ 10,000 กว่าเนี่ยก็จะมีแบบหลายเกมแบบหมื่นสองหมื่นอย่างเงี้ย แล้วก็ไต่มาจนถึงอันดับ 1 นะครับ นั่นก็คือที่ผมบอกไปก็คือเกมเนี่ยแหละ Rick Total Recall Card Game นะครับ อยู่ที่อันดับ 3,758 นะครับ ผมว่าจริงๆมีโอกาสนะ ที่ Rick and Morty จะมีเกมอื่นๆที่แนว mechanic มันดีอะไรเงี้ย แต่ว่าด้วยความที่มันเป็น thematic แหละ คือพอคนมันแบบเห็นภาพว่า Rick and Morty แล้วเขาก็ถ้าไม่ได้ดูซีรีส์เรื่องเนี้ยเขาก็อาจจะไม่ได้อินมากก็ได้นะครับ ใครคิดเห็นยังไงครับ ให้คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับ แล้วมีคลิปต่อไปนะครับ ก็จะได้ไม่พลาดนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
อย่ามัวรอช้าเข้าไป support เราที่ Patreon หรือถ้าอยาก support เราทาง PayPal ก็สามารถ support ได้ทางอีเมลนี้เลย